ค่ะ วันนี้ค่ะติ๋มจะมา test ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Instantly Elite มาดูกันนะคะ บีบครีมมานะคะเอา warm ครีม แตะๆแบบนี้นะคะ มองไปด้านบนค่ะ แล้วก็แตะครีมนะคะ แตะย้ำๆบริเวณที่มีถุงใต้ตานะคะ มองไปด้านบนเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเข้าตานะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็แตะย้ำๆๆแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้ามีปัญหาถุงใต้ตาเยอะค่ะ เราก็ทาเยอะนิดนึง แล้วก็ย้ำบริเวณที่ทาค่ะ เพราะแต่ละคนนะคะ สภาพผิวไม่เหมือนกัน ถุงใต้ตาขนาดของถุงใต้ตาก็ไม่เหมือนกันนะคะ
นะครับ
ค่ะ มาดูใกล้ๆได้นะคะ นะคะก็ติ๋มก็จะแตะ นะคะ ริ้วรอยตีนการิ้วรอยหน้าผากใช้ได้หมดเลยนะคะ ใช้นิ้วนางนะคะ เป็นนิ้วที่แตะเบาๆนะคะ เพราะนิ้วนางเป็นนิ้วที่น้ำหนักเบานะคะแตะได้ทั่วหน้าเลยยกกระชับ รอยตีนการิ้วรอยหน้าผากร่องแก้มนะคะ ทาได้หมดเลย นี่ค่ะผู้ชายจะมีปัญหาตรงนี้ด้วยนะคะ ระหว่าง
รอยตรงนี้เขาหายเหรอ
ได้ค่ะ ค่ะทีนี้เคล็ดลับที่ทำให้ เห็นผลไวนะคะ ก็เดี๋ยวหันหน้าก็เปิดพัดลมใส่ น้ำจะช่วยให้เนื้อครีมซึมลงไปใต้ผิวเร็วนะคะ แล้วก็ใช้พัดลมค่ะพัดลมเป่าช่วย นะคะ หน้ายกกระชับแล้วนะคะ นะคะถุงใต้ตาเริ่มยุบแล้วเห็นไหมคะสังเกตเห็นไหมคะ นะคะยุบแล้วนะคะ นะคะ นะคะบริเวณที่ทาเห็นไหมคะผิวหน้านะคะนะคะรอยตีนการิ้วรอยหน้าผากหายไปแล้วเห็นไหมคะพวกริ้วรอยต่างๆอะค่ะจะเห็นผลได้ไวเลยเห็นไหมคะยุบแล้วนะคะเห็นไหมคะยุบไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
รู้สึกตึงนะเนี่ย
ค่ะตอนนี้ ระหว่างทาค่ะ ตรงนี้อย่าเพิ่งขยับหน้านะคะ ต้องให้หน้านิ่งๆเพราะครีมกำลังเซ็ตตัวนะคะ เห็นไหมคะเรียบเนียนไปเลยเห็นไหมคะหน้ายกกระชับเป็นหนุ่มขึ้นเลยนะคะ นะคะผลิตภัณฑ์เจ๋งไหมคะ นี่ค่ะ นะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะเห็นไหมคะ ยุบหายไปเลยนะคะถุงใต้ตาขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆอิสตาลีเอเลถ้าใครสนใจติดต่อคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้คุณได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
เยี่ยม